สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คุ้มไวโซล่าพอดแคสต์ช่องที่จะพาคุณอัปเดตเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์แบบฟังเพลิน ทุกตอนเราจะคุยกันสบายๆ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาดูว่าบ้านแบบไหนติดโซลาร์เซลล์แล้วคุ้มที่สุดครับ ฟังจบรับรองว่าคุณจะรู้เลยว่าบ้านของตัวเองเหมาะไหม และควรเริ่มต้นตรงไหนก่อนครับ ก่อนอื่นทำความเข้าใจกันสั้นๆ โซลาร์เซลล์คืออุปกรณ์ที่เปลี่ยนแสงแดดเป็นไฟฟ้าครับ ติดทีเดียวใช้ยาวๆ มากกว่า 25 ปี ระบบหลักก็มี On-Grid Off-Grid และ Hybrid ถ้าเป็นบ้านในเมืองส่วนใหญ่จะนิยม On-Grid ครับ เพราะต่อกับไฟบ้านได้เลย และขายไฟส่วนเกินกลับเข้าระบบได้ด้วย ทีนี้มา checklist ง่ายๆว่าบ้านคุณผ่านกี่ข้อครับ ค่าไฟต่อเดือนเกิน 2,000 บาทไหม ถ้าใช่ โซล่าช่วยคุณประหยัดหลักพันต่อเดือนได้ครับ ใช้ไฟกลางวันเยอะหรือเปล่า คนทำงานที่บ้าน เปิดแอร์ เปิดคอมทั้งวัน หรือมีผู้สูงอายุอยู่บ้านตลอด โซล่าจะยิ่งคุ้มครับ หลังคาหันทางทิศใต้ หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือเปล่า ถ้าหันทางนี้ แดดเต็มวันผลิตไฟได้จุกๆเลยครับ พื้นที่หลังคาพอไหม ระบบ 3-5 kW ใช้ประมาณ 15-30 ตารางเมตร และควรแน่ใจว่าไม่มีเงาต้นไม้หรืออาคารบังครับ โครงหลังคาแข็งแรงพอรับน้ำหนักแผงกับโครงเหล็กไหม แนะนำให้วิศวกรเช็คก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ ถ้าคุณผ่านครบหรือเกือบครบ โซลาร์เซลล์น่าจะเหมาะกับบ้านคุณแล้วครับ แล้วระบบกี่กิโลวัตต์ถึงจะพอดี ถ้าค่าไฟเดือนละ 2-3,000 ระบบ 3 กิโลวัตต์ก็เอาอยู่ ส่วนใครค่าไฟพุ่ง 5,000 ถึง 10,000 ควรดู 10 กิโลวัตต์ขึ้นไปครับ เพื่อให้คุ้มที่สุด การลงทุนมักคืนทุนราว 4-6 ปี หลังจากนั้นคือประหยัดล้วนๆครับ สรุปสั้นๆ หากบ้านคุณไฟเยอะ อยู่บ้านกลางวัน หลังคาหันใต้ พื้นที่พอ ไม่มีเงา และโครงสร้างแข็งแรง โซลาร์เซลล์คือเพื่อนแท้ประหยัดไฟของคุณครับ อยากให้ทีมผู้เชี่ยวชาญขึ้นสำรวจหลังคาฟรี หรือต้องการข้อมูลเพิ่ม โทร 066-141-7892 ได้เลยครับ เราพร้อมช่วยคุณเปลี่ยนแสงแดดให้เป็นเงินประหยัดทุกเดือน ขอบคุณที่ฟังคุ้มไวโซล่าพอดแคสต์แล้วพบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ